ชื่อแพรวพราวค่ะ เจ้าของช่องอซอ เค จี ค่ะและมีเพจด้วยนะคะ เพจอซอเกมมิ่งค่ะอซอเนี่ยหมายถึงผู้หญิงที่รวย เค จี เนี่ยหมายถึงชื่อ clan เราเป็นคนดูแล clan ทั้งหมดค่ะ แล้วก็ เค จี number one ที่มีหัว clan สวยๆครับน้องๆ ความสุขเดียวในชีวิตคือการเล่นเกมค่ะ ก่อนหน้านี้ก็คือเล่นเกมอื่นมาก่อน แล้วก็มาพบว่าเกม Free Fire เนี่ยมันสามารถทำได้หลายอย่าง แล้วก็มีทั้งครอบครัวเพิ่มขึ้น แล้วก็มี เอฟ ซี ที่น่ารักด้วยค่ะ ชอบแคโรลีนค่ะ เป็นสายชาร์จไวค่ะ เพราะว่าเวลาที่เราถือลูกซองเราก็จะวิ่งเร็วเพิ่มขึ้น สิบสามเปอร์เซ็นต์เป็นเป็นสายบู๊นิดนึงค่ะ ชอบ เอ็ม พี สี่สิบ Cobra ค่ะ ส่วนตัวแล้วชอบสีแดง แล้วก็ เอ็ม พี สี่สิบ Cobra เนี่ยเป็นปืน skin แรกที่เติมเองเลยค่ะ ก็เลยชอบชอบท่ามัน คาดหวังว่าจะติดหนึ่งในสิบค่ะ เพราะว่าคิดว่าทำหน้าที่ตรงนี้ได้ แล้วก็คาดหวังว่าจะทำให้ดีที่สุดค่ะ ตื่นเต้นมากค่ะ ต้องบอกก่อนว่าตื่นเต้นเลย แล้วก็เตรียมตัวค่ะ เตรียมตัวในส่วนของการพูด การหายใจ แล้วก็พยายามที่แบบว่าจะไม่ให้ตื่นเต้นกับอะไรเลย สู้ๆกับทุกอย่างค่ะ แล้วเจอกันค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะซอ เค จี เองนะ ยังไงฝากเป็นกำลังใจแล้วก็ช่วยกันโหวตให้ซอด้วยนะคะ